สวัสดีค่ะพี่น้องเดี๋ยวฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ฝากช่องวาสนาหาอยู่หากินด้วยพี่น้องวันนี้สิแกงกะทิฟักทองนะพี่น้องเด้อเอากะทิลงหม้อ ใส่กะทิลงไป แต่แกงมันๆเนาะพี่น้องเนาะแกงหลายๆเนาะทุกพี่ทุกน้องกินความเนาะ เว้ย สุดยอดสุดยอดกันไหม บ่หน่อยเด้อมื้อนี้พี่น้อง
หม้อใหญ่ก็ทำมันเออ
มาเด้อพี่น้องพริกแกง
ตำเอง
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ตำ
กะปิกระเทียม
ตำ ตำเอง
ตำเองโขลกเอง
เอามา
ตำเองเด้อพี่น้องพริกแกงยายนี่ ตำเองโขลกเองเสียบเออหอมห่วยห่วย โอ้ยพี่น้องก็ถ่ายกินน้ำยายวาสนาหลายๆเด้อพี่น้อง
เคี่ยว
เดี๋ยวพี่เจ้าค่ะใจเย็นๆไปใจเย็นๆ เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือแซ่บ
มันเบียดเวลาจะมีมาดู ที่เบียดพุ่งๆเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องใส่หมูเด้อหมูใส่หมู
อ่า
ใส่หมู ลงไปใส่หมูลงไปเด้อพี่น้องเด้อใส่หมูลงไปใส่มากหลายก็ใส่หลายใส่มากหน่อยก็ใส่หน่อยเด้อพี่น้องใส่มากต้นก็ใส่ไปหลายๆเลยถึงว่ามากต้นพี่ยายก็ใส่ผัก ใส่ลงไป ใส่หมูเยอะๆถ้ามักตอน ถ้าว่ามักตอนก็ใส่หมูเนี่ยหมูพอประมาณนี่แหละพี่น้อง มีแกงกะทิหรือหรือแกงกะทิฟักทองเด้อพี่น้อง มึงคนสิไม่กินพร้อมหลายก็หน่อยคันหลายก็แกงกระทะใหญ่ที่ยายเนี่ยแหละพี่น้องคันหน่อยก็แกงกระทะหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่คืออาหาร อาหารกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องอาหารกับข้าวสวย อาหารกับข้าวเหนียวตัวนี้ตับมือเด้อพี่น้องเลย เด้อจ้า มีไรยายกับพี่น้องกันจะร่วมตัวกันสังสรรค์ข้าวปลาอาหารนั่นเป็นธรรมชาติ ไม่ยังดอกน้ำสังสรรค์กันจะกินแต่ข้าวปลาอาหารแหละพี่น้อง ไม่ยังไม่ยังเขียว
Bana bu cam
จำจังไหนสีตายายเด้อพี่น้อง สิมักไม่จอบหมูใหญ่เฮ็ดนักกินหมูน้องเฮ็ดนักกินเด้อ
ยังเรียนก็แซ่บเนาะ
เอ้ยเสียบแล้วเนาะฝีมือกระเดียกระดอกบ้านนี่
เรียนให้กินแซ่บๆตัว
กระแซ่
เรียนเต็ม
แต่บ้านน้องตายายมาแต่ว่าก็เสียบเลยพี่น้องนะพี่จะบอกให้พี่จะบอกกับเบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง เอาตั้งนี่ก่อนกินมันน้อย ใส่ผักทองเด้อพี่น้องบัดนี้มาปื้อใส่ซอยแน่ แล้วกันมันสั่งอีกเก่ง
ตะหลิวไงมะ ตะหลิวหน่อย
อาหารเช้าซื้อเรียกเขาอีกสิกินบ่เราเที่ยง เออ ไม่มีปัญหา เด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ ลาทำนี่ก็ละ อันนั้นเด็ดพุ่งพุ่ง เด้อพี่น้องเกลือป่นน้ำตาล รสดี ก็คือน้ำปลาน้ำปลาเด้อพี่น้อง น้ำปลา เปลี่ยนไปน่ะ โอนคนจะมากันนะพี่น้อง กินน้ำยายเด้อพี่น้องเด้อ แกงฟักทอง แกงกะทิฟักทองเด้อพี่น้องเมนูนี้เด้อ น้ำข้าวสีเราต้องให้ฟักทองสุกก่อนจะ ยายยังสิค่อยเอาโหระพาแบบมะกรูดใส่เด้อพี่น้อง
เด้อค่ะเอา
อ่ะเอาไทยละ เอาราดกะทิสดเด้อพี่น้องเด้อราดกะทิสด กะทิสด
อันนี้กะทิหนักกะทิมันร้อยมันสิงาม
อันนี้ก็โหระพาใบมะกรูด โหระพาใบมะกรูดเด้อพี่น้องเพราะโหระพา ใบมะกรูด ใส่ลงไปหอมหัวหอมห่วย เพื่อจะกินลมตึงลมตึง ไหนไหนหลังไหนหลัง เดี๋ยวพี่น้องเสียบเด้อเสียบค่ะเด้อพี่น้องเด้อยายตักเหลือเนาะ นี่พี่น้อง เมนูนี้เสียบเด้อพี่น้องเด้อเสียบเด้อกระทั่งกระทั่งนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะคลิปสิมาจะพอกันกับยายใหม่ ยายขอตัวกันเด้อพี่น้องมากินแกงกะทิฟักทองมันยายเด้อสวัสดีค่ะ